สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องดวงเดี่ยวสว่างวงนะครับ โดยกระผมนายดวงเดี่ยวสว่างวง วันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำสมุนไพรสูตรต้านโควิดนะครับ ใครอยากรู้เป็นยังไงไปชมกันเลย วันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำสมุนไพรต้านโควิดกันนะครับ โดย
แม่สำลี
นี่คุณแม่เลยนะครับ
คุณแม่สำลีวุฒิยา
คุณแม่สำลีวุฒิยานะครับ วันนี้ เอาเราทำแบบน้ำสมุนไพรต้านโควิด เขาเรียกอะไร สูตรภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีต้นไทรใบ
นี่นี่นี่ครับนี่ครับ
มีใบมะนาว มีตะไคร้
เอาอันนี้ตะไคร้
ตะไคร้ธรรมดา
ล้างหั่นเรียบร้อยเอาล้าง
ล้าง ล้างแล้วก็ม้วนใช้ได้
อ๋อครับ
หั่นก็ได้ แล้วอันนี้ต้นไทรใบ
ต้นใต้ใบครับ
ต้นไทรใบ
อ๋อหาได้ที่ไหนครับเนี่ย
ตามพื้นบ้านเราเยอะแยะไป ตามท้องนาก็ม
โอี้ นี่ครับต้นใต้ใบนะครับ
ต้นไทรใบ
เดี๋ยวสรรพคุณยังไงเดี๋ยวไปเสิร์ชหาเอานะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ใบมะนาวหนึ่งกำ
โอ้ทำไมกำใหญ่จังครับ
กำใหญ่ บางคนมือใหญ่ บางคนมือเล็ก
โอเคแล้วทำยังไงต่อครับ
ก็เอาไปต้ม แล้วก็มากรอง แล้วก็ใส่ขวด
ต้ม อ๋อนี่คืออันนี้เรียบร้อยน้ำน้ำเท่าไหร่ครับ
จ้ะ น้ำสามลิตร
น้ำสามลิตร
ค่ะ สามลิตรขวดอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ตั้งไฟเลยครับ
อ่า แล้วก็ใส่
ทำไมต้องตั้งเตาถ่านครับ
เตาแก๊สเปลือง มันมันใช้เวลา
อ๋อมันเปลืองใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่น่าถาม
นี่ก็เตาเตาถ่านใช้เวลานาน
อ๋อมันไม่เปลืองด้วย
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยว เดี๋ยวจะยุบเหลือสองขวดครึ่ง
จากน้ำสามลิตร
ใช่ เนี่ยสองขวดอย่างเงี้ย เหลือสองลิตรครึ่ง
อ๋อจะ อ๋อเอาเอา
อืมเขาจะยุบ
มาดูเลยครับในนี่ใส่ในหม้อแล้วมาดูเลย
เขาเขาจะยุบ เขาจะยุบ
นี่ครับใส่ในหม้อเรียบร้อยครับสามอย่าง ต้องคนไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่เราคนแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะยุบเอง เราก็สุกแล้วเราก็มากรอง
อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวรอก่อนรอให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนครับ แล้วอันนี้นี่ทำทำมาทำมาหลายหลายขวดหลายหม้อหรือยังครับ
แค่นี้ที่สบาย สี่หม้อเนี่ย
โอ้ทำมาสี่หม้อแล้ว
อืม
สี่หม้อนี่ก็หลายขวดแล้วสิ
ก็กินกัน ทุกวันก็หม้อละสองขวดครึ่งอ่ะ
แล้วกิน
เออหม้อละสองขวดครึ่ง
อืม แล้วเรากินนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
กินคันคอก็ ก็ดีขึ้น แต่ว่า ใช้เวลาหน่อยประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ถ้าเราถ้าเราคันคอ
แล้ว เออ ถ้าเราไอแบบเนี้ย เรามีเสมหะอะไรอย่างเงี้ย
หรือไอ อ๋อ ไอคันคอมีเสมหะ
อืมแล้วก็
เรากินอันนี้ไปปุ๊บ
กินอันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะดีขึ้น ดี ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวนะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีจน จนฝาไม่มีเลยอ่ะ
จน
จนฝ่าไม่มีไออ่ะ
จนหายไอไปเลยอ๋อ นี่แหละครับโอ้โหสรรพคุณ
ใช่ อืม
สมุนไพรน้ำสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออไม่หวงสูตรหรอกใครจะไปต้มก็เอาไป
โอ้นี่ไม่หวงสูตรด้วยครับคุณแม่สำลีวุฒิยา
อืม เอาเอาไปกินก่อนดูเลยแล้วก็ไปทำเอง
ก็
สูตร
ให้
แก้แก้โควิด
แก้ได้นะต้านเขาเรียกต้านโควิดได้
ต้านโควิด
อืมนี่แหละครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสรรพคุณที่ที่เคยได้ได้กินมาแล้วคืออ่าแก้ไอ
แก้ไอ
แก้ไอชุ่มคอ
แบบชุ่มคอแล้วก็หายไอเลยไม่ใช่ว่ากินแล้ว
อ๋อ อืม
ไม่หายหายไปแล้วไม่ต้องไออีก
ก็ น่าจะน่าจะสรรพคุณผมว่าน่าจะต้านโควิดได้นะ
อ่าใช่ แล้วเหมือนคนที่ว่าคนเป็นไข้หวัดเนี่ย
อ๋อ
กินแล้วก็หาย
อ๋อเป็นไข้กินก็หายเหรอครับ
อืมเป็นแล้วก็หายหวัดเงี้ย
อืม โอ้เวลาเป็นไข้กินก็หายไข้ด้วย
หายหวัด
อืม
แบบคนขี้มูกไหลอะไรเงี้ยกินก็แต่จะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องไปซื้อยามากินเลยนะครับ
อืมแล้วก็พอหายแล้วทีนี้ก็ไม่เป็นอีกแต่แต่แต่เราก็ต้องกินเรื่อยๆเพราะเราโรคโควิดมันยังไม่หาย
อ๋อนี่นี่แหละครับถึงเป็นที่มาของน้ำสมุนไพรต้านโควิดนะ
ใช่
กินแก้ไข้ได้แก้หวัดได้
เราก็ เราก็ต้มเรื่อยๆกินเรื่อยๆ พอ
กินแล้วกินประมาณไหนครับ
ประมาณแก้วหนึ่ง
หนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้ว
กี่กี่เวลาครับ
กินได้ทั้งวันก็ได้ถ้าขมก็
โอ้กินแทนน้ำได้เลย
ใช่ถ้าขมก็จิบจิบได้ไม่เป็นไรแต่คนไม่ขมก็แก้วหนึ่ง
อืม โอ้อยาก อยากจะรู้แล้วครับรสชาติเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราเรายังต้มอยู่นะครับยัง
อืม ยังต้มอยู่
ของ อยากจะชิมหม้อใหม่ด้วย
ไป ไป
<laughs> นี่ ก็ระหว่างรอนะครับระหว่างรอหม้อใหม่ เดือดเดือดกำลังเดือดนะครับตอนนี้เราไปดูนะว่าเดือดแค่ไหนแล้วครับ
เนี่ยงอมงอมแกไอเนาะเอาไปให้แกกินแกกินสองอึก ขมแกบอกไม่ไหวไม่แกหายไอเลย
โอ้โห
เออ พอแกหายไอเราเลยว่าเอ้าสงสัยแกกินอันนี้หาย พอนานเหมือนกันหายอ่ะประมาณ
อ๋อแต่เขาไอหลายวันแล้วเนี่ยเหรอ
ประ เออไอทุกวันทุกวันเนี่ย
อ่า
พอเมื่อวานนี้เรามาให้กิน ขมขมไม่เอาไม่เอาแกหายไอเลยวันเนี้ย วันนี้ทั้งวันแกยังไม่ไอเลยอ่ะ
โอ้ เพิ่งกินไปแก้วเดียวเนี่ย
อ๋อ
โอ้
แกยังบอกว่าอ้าว แต่ว่าวันเราไม่ให้กินเนี่ยไออยู่นั่นแหละ
เออ
อืม
ทีนี้มาขอกินไหมนะ
ไม่ หายไอแล้วก็กิน
ผมว่าสูตรตะไคร้นี่ได้ทำให้ชุ่มคอนะ
อืม แต่เออแต่แม่สาวแกบอกปวดกระดูกกระเดี่ยวแกก็เลยมากินทุกวันแกก็เลยชอบ
เออนั่น
เออ
โอ้สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวเราอืม เปิดดูดิ
เปิดดูหม้อเลยครับ
เปิดดูสิ ยี่สิบนาทีเหรอ เออเปิดดูดิ
โอ้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับผู้ชม เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มเดือดแล้วครับ
เออเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอืม
นี่โอ้โห
ยังเดือดไม่แรง หอมตะไคร้ละ
กลิ่นหอมเลยครับหอมเลยครับหอมตะไคร้ขึ้นมาเลยครับ
หอมละ ยังเดือดไม่แรง ตะไคร้ยังไม่สุก
โอ้
ให้ตะไคร้สุกก่อนแล้ว
ประมาณกี่นาทีครับ
ก
ยี่สิบนาทีได้ไหม
็ ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวตะไคร้เขายังไม่แดง
ต้องรอ
เดือดเลยตะ
ตะไคร้แดง
ตะไคร้ให้เป็นแบบใบเนี่ย เนี่ยใบเนี่ย
อ๋อให้ตะไคร้ออกเป็นสีใบมะนาว
ใบ ใบมะนาว
อืม
อันนี้ตะไคร้เขายังไม่สุก
อืมอืมอืม
เนี่ยกำลังเดือดเห็นไหมนั่นน่ะ
เกิดครับ
ยาเอ่อยาสมุนไพรชาวบ้าน
อืมนี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
แจกจ่าย ต่อต้านโควิด ชุดนี้
<laughs> ปิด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 ก่อนหูเดือดมากเลยครับตอนนี้เดือดพุดพุดพุดเลยครับ
อืมปิดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสักพักค่อยเปิดใหม่
ครับปิดไปก่อน
ใช่
ยี่สิบนาทีผ่านไป เป็นไงครับ
เห็นไหมน้ำสีเดียวกันนู่นน่ะ
โอ้ย ใช่ใช่ใช่
สีเดียวกันกับขวด
น้ำสีเดียวกันนี่เลยครับ
พอเขาสุกเขาจะเป็นสีนี้
โอ้นี่ครับ อ๋อ ถ้าสุกแล้วเป็นสีนี้
ใช่ ถ้ายังไม่สุกเป็นสีเหลืองๆเสร็จแล้วจะยกลงละ
คืออันนี้ อันนี้เสร็จแล้ว เอาครับ ยกลงเลย
พอเย็นแล้วเราก็กรอกขวด
ครับ อ๋อ ต้องรอให้เย็นแล้วก็กรอกขวดนะครับ
ใช่
ปึ๊บ
สมุนไพรไว้แจกตอนไปรับเงินคนแก่
โอ้นี่จะเอาไปแจกตอนไปรับเงินคนแก่
ใช่ เอาไปแจกก็คือเขากิน
ชิมหรือยังครับ นี่ชิมหรือยังเมื่อกี้
ชิมไปแล้ว โอ้
เอาเอาอีกแก้วไหมเอาอีกแก้วไหม
รสชาติเป็นไงครับ
ออกขมขม
กินได้เป็นเหมือนน้ำแหละ
ขมอมลอม
เออขมอมลอม
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว อย่างนี้ อย่างนี้เลยอ่ะ อย่างนี้อย่างนี้
ไหน
อย่างนี้
เดี๋ยวไปดูออกโทรทัศน์นะ
โอ้โห <laughs>
ไม่ได้ออกโทรทัศน์ออกเอนะ
เอาอะไร
นี่นะครับ โอ้โห นี่เราก็จะมาลองชิมนะครับ ชิมกันสดสดร้อนๆเลยครับ โอ้ร้อนไหมอ่ะ
ก็ก็จะเพิ่งชิมเป่าดูก่อน
ร้อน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 
ตั้งไว้ก่อน ทำ
ชิมร้อนๆถ้าจะดีครับ
ดี
มันความร้อนจะฆ่าเชื้อโควิด
ใช่
หรือมันจะลวกปากเราก่อน
ชิมไป เอานิ้วแตะก่อนดิ
ฮะ เอาลิ้นแตะลิ้นผมแข็ง
อ่าโอเคโอเค
ลิ้นจระเข้ มีไหมลิ้นจระเข้
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ท่านจะทำ เปล่าๆก่อน
อื้อหือ
ขมมาก
ร้อน
เขย่าก่อนแล้วก็แล้วก็บูททีละน้อย โอ้โห ตั้งกล้อง
อืมไม่ขมนะครับ
เขาตั้งกล้องไว้นะ
ก็ไม่ขมเท่าไหร่ ไม่ขมนะ
กลมกล่อม
อืม หรือว่า เริ่มมีอายุแล้ว เลย
เริ่มมีอายุแล้ว
เลยเลยชอบขม
เริ่มมีอายุแล้ว
เริ่มมีอายุแล้วก็เลยชอบขม
เริ่มมีอายุเริ่มชอบของขมแล้ว
หาตังค์แม่งอยู่บนหลังคานู่น
เราผู้ช่วย
ฮะ
ไป
มาชิมหน่อยนี่เข้าก็
ที่ไหน
อืม ก็ รสชาติก็ไม่ขมนะครับ หอม
อืม
หอมกลิ่นตะไคร้นะครับ หอมตะไคร้มะนาวนะครับ แต่ลูกใต้ใบนี่ พอเราไม่เคยดูกลิ่นรู้กลิ่นมัน
ง่าย
ขมไงเขาเขาจะขมไงอันเนี้ยเออ
ก่อนนะเราก็เลยไม่รู้ อ๋อ
กินง่ายสรรพคุณเยอะ
แล้วต้นใต้ใบนี่จะขม
ใช่
อืมได้ความขมจากต้นใต้ใบ
เออ กินแล้วร้อน
อ่า โล่งคอ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างก็นำไปใช้
อยู่บ้านยายตุ
มือไปนั่งหลัก
ดูนะแม่ไม่หวงสูตรใช่ไหม
ไม่หวง
แม่ไม่หวงสูตรนะครับ
เผยแพร่ได้
ครับ
อืม
ก็ถ้ายังไงก็ อ่านำไปใช้นำไปใช้ได้นำไปบอกต่อๆกันได้นะครับผม
ใช่ มาชิมยาเลยนะ
โอ้โห
มาชิมยา
ใครผ่านใครมาก็กินยาหมดนะครับ
มาชิมยาเลย
สูตรสูตรแม่แม่สำลีวุฒิยานะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เอาไอ้ไปนั่งรัก
โอเค
ก็ ก็ต้อง ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แม่ ขายไปแรงรักเขาหน่อย
แล้วก็คลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จริง